สวัสดีค่ะ นี่ร้านนวดกรชวัลนวดเพื่อสุขภาพจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าพี่ๆเนี่ยเขาหายไปไหนกัน อ้าวพี่วีทำอะไรอยู่คะ
ปูเตียงค่ะ
แหมถ้าจะบอกว่าซักผ้าปูก็คงไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็ทุกทุกเช้าของทุกวันนะคะ ร้านนวดกรชวัลก็จะเปลี่ยนผ้าปูเตียงทุกวันเลย แล้วก็ที่สำคัญเราจะเปลี่ยนคนต่อคนด้วยนะคะ คุณลูกค้าสบายใจได้เลยว่า นี่เลย นี่กำลังเปลี่ยนผ้าปูกันตอนเช้านะคะ ก่อนเปิดร้านค่ะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนกันอย่างนี้ทุกเช้านะคะ แล้วก็เปลี่ยนผ้าปูให้ลูกค้าคนต่อคนเลยนะคะ ร้านเรารับประกันว่าสะอาดแน่นอนค่ะ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะที่สนอกสนใจนะคะ หรือว่ากำลังหาที่นวดอยู่แนะนำเลยนะคะ ร้านนวดกรชวัล จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ที่นี่นะคะเราเน้นนวดหนักนะคะ <laughs> แล้วก็นวดเน้นนวดจริงจังนะคะ ดูจากแขนของหมอนะคะ และดูจากแขนของพี่หมอเราเลยนะคะ <laughs> ก็คือจะแบบว่า นวดกันแบบว่าจนกล้ามมันขึ้นน่ะ หมอเขาลูกค้าเข้ามาถามหน่อยว่านี่ เธอเธอเป็นผู้หญิงหรือเธอเป็นผู้ชาย เธอเป็นน้องกระเทยหรือเปล่า <laughs> อยากจะบอกนะคะว่าถ้าหนูเป็นสาวสองลูกค้าจะเชื่อไหม ยังไงก็ขอฝากร้านนวดของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณลูกค้าด้วยนะคะ ถ้าผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้หรือว่าไม่รู้จะไปไหนคิดถึงนวดนึกถึงกรชวัลนวดเพื่อสุขภาพจังหวัดสมุทรสงครามได้เลยนะคะ ที่ร้านมีหมอสองคนนะคะ แต่ถ้าจะเข้ามาก็ต้องโทรแจ้งก่อนนะคะ เรามีหมอฝีมือดีมากมายหลายท่านเลยนะคะ รองรับอยู่ค่ะ